มาส่องซิกแพคกล้ามแน่นๆของพระเอกอุหนุ่มอ้วนเด่นคุณนะคะ ที่ล่าสุดแฟนสาวแกรนด์กรณ์ภัสสรเปิดไฟเขียวให้อ้วนเด่นคุณ โชว์หุ่นได้แบบไม่มีห่วงเลยค่ะ ทำเอาสาวๆตาลุกวาวไปกันเลยทีเดียวค่ะ ไปกับพระเอกหนุ่มอ้วนเด่นคุณ ที่เป็นคนดูแลตัวเองทุ่มเทกับการออกกำลังกาย แถมยังขยันถอดเสื้อโชว์ซิกแพคจนหลายคนต่างอิจฉาแฟนสาวแกรนด์กรณ์ภัสสรกันยกใหญ่เลยค่ะ งานนี้เด่นคุณก็รีบบอกเลยค่ะว่าแฟนสาวไม่เคยหึงหวงกับการถอดเสื้อโชว์หุ่นออกสื่อเลยตั้งแต่คบกันมา ส่วนตัวก็รู้สึกไม่รู้สึกเขินนะคะ เวลาถอดเสื้อด้วย เพราะมองเป็นเรื่องออกกำลังกายค่ะ ไปฟังเสียงของหนุ่มเด่นคุณกันค่ะ
ชอบออกกำลังกายอย่างที่รู้ๆครับ ก็ออกกำลังกายค่อนข้างเยอะ ถ้ามีโอกาส ก็อยากเข้าไปสู่เป็นแบบเป็นวัยรุ่นโซเชียลเหมือนกัน มันดูแบบถอดเสื้อลงไอจีอะไรนู่นนี่นั่นบอกว่าดูแบบ
หรือเขาห่วงหรือเปล่า
ไม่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 แกนเป็นคนไม่หึงหวงตั้งแต่ตั้งแต่คบกันแรก ๆ แล้ว ดีครับ ปกติดีทุกอย่างอาจจะยังไม่ได้แบบมีอะไรหวือหวามากมาย